Rayongwit นี้ในฐานะที่ตัวเองเป็นศิษย์เก่านะ ศิษย์เก่า ซึ่ง สิ่งที่โรงเรียนครูบาอาจารย์สั่งสอนเรามานั้น เรายึดถือไว้เป็นข้อปฏิบัติสำคัญ นะสิ่งหนึ่งที่พ่อแม่สอนเราคือความอดทนความขยัน สิ่งที่คุณครูบาอาจารย์สอนเราก็คือในเรื่องของความดีความซื่อสัตย์ แล้วก็การตอบแทนคุณในขณะนี้ที่เรามาสอนในโรงเรียนที่เป็นบ้านเกิดเรา นะที่อยู่ที่กินของเรา เพราะนั้นเราทำให้เต็มที่ เมื่อก่อนสอนอยู่ที่แกลง นะพออยู่มาปุ๊บก็ สิ่งที่เราได้รับก็คือหนึ่งท่านอาจารย์ ได้นำพาเรามาสู่ที่โรงเรียนแห่งนี้เพื่อมาช่วยเหลือโรงเรียน แล้วก็สิ่งที่เราทำในปีแรกที่เราย้ายมาคือ ในเรื่องโครงงานวิทยาศาสตร์ เราเป็นที่ปรึกษาโครงงาน จนกระทั่งทำให้โรงเรียนมีชื่อเสียงมีโรงเรียนต่างๆเข้ามาขอดูงานจำนวนมาก นะโครงงานวิทยาศาสตร์ได้รับรางวัลชนะเลิศติดต่อกัน 5 ปีซ้อน แล้วก็นอกจากนี้ก็การแข่งขันทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ แข่งขันในเรื่องของการตอบปัญหาทางวิทยาศาสตร์ซึ่งโรงเรียนก็ได้รับรางวัลในระดับภาคระดับประเทศ นะนี่ก็คือสิ่งที่เราทุ่มเทให้กับ บรรดาศิษย์ทั้งหลาย สิ่งที่ประทับใจก็คือสิ่งที่เราได้ปฏิบัติตนตลอดเวลาก็คือนะทุ่มเทแรงกายแรงใจ และกำลังสติปัญญาทั้งหมดให้กับศิษย์รักนะ โดยหวังว่า สิ่งที่เราให้นั้นที่เขาได้รับไปจะสร้างคุณค่าให้กับตัวเขาเอง แล้วก็พยายามสร้างนวัตกรรมใหม่ๆเพื่อใช้สำหรับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้กับลูกๆทุกๆคน ความประทับใจที่หนึ่งก็คือได้มีโอกาสนะครับเข้าร่วมโครงการ รินน้ำใจสู่พี่น้องชายแดนใต้นะก็โดยการเป็นครูอาสาไปสอนให้ลูกศิษย์ลูกๆที่3จังหวัดชายแดนใต้ นะตอนที่เกิดการ วางระเบิดนะแล้วทำให้ครูได้รับผลกระทบ แล้วก็การเรียนการสอนเกิดผลกระทบมากมาย อันนี้ก็เป็นจิตอาสาเข้าไปช่วยสอนน้องๆร่วมกับโรงเรียนในทางกรุงเทพมหานคร และอันที่สองก็คือ ก็ได้มีโอกาสนำเสนอผลงาน นะที่ได้รับรางวัลได้โล่จากเขตตรวจราชการที่9นะโดยได้นำเสนอผลงานให้กับรองเลขาสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐานณจังหวัดสุพรรณบุรี ก็อยากให้น้องๆนั้นเป็นผู้รู้จักประมาณตน มีความซื่อสัตย์นะแล้วก็กตัญญู นะกตเวทีต่อบุพการี แล้วก็ครูบาอาจารย์ที่สั่งสอนเรามา แล้วก็หมั่นเพิ่มพูนประสบการณ์อยู่เสมอ นะครับแล้วก็สร้างสรรค์สื่อการสอนใหม่ๆเพื่อพัฒนาเด็กรุ่นใหม่ให้ก้าวไกล สู่สากล ก็ที่ตนเองปฏิบัติอยู่เสมอก็คือการยึดหลักที่พระองค์ท่านได้กล่าวถึงก็คือหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะแล้วก็หลีกเลี่ยงอบายมุขทั้งหลายทั้งปวงนะไม่เข้าไปข้องแวะ นะแล้วก็ประหยัดและอดออม นะสร้างครอบครัวที่มั่นคง แล้วก็ค้ำจุนศาสนา รวมทั้งสร้างสรรค์สังคมเสริมส่งเด็กดีมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ นะแล้วก็ ตอบแทนบุพการีครูบาอาจารย์ และแผ่นดินที่อาศัย ตลอดชีวิตราชการนะสิ่งที่ภาคภูมิใจอย่างนึงก็คือว่า เรายึดตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง หมั่นเก็บออม นะ จากอดีตจนถึงปัจจุบันที่ภาคภูมิใจก็คือไม่มีหนี้นะความไม่มีหนี้ นะที่เราภูมิใจ นะ ก็คือรู้จักเก็บทีละนิดทีละน้อยเรารู้ว่าราชการเนี่ยนะ รายได้น้อย แต่ทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นเงินเดือนเท่าไหร่ก็ตามเราจะเก็บไว้เสมอ นะจนกระทั่งปัจจุบันเราก็ไม่เดือดร้อนอะไรเป็นเกษียณที่ ไม่มีความกังวล ไม่มีความเดือดร้อนเราคิดว่าการปฏิบัติราชการโดยยึดตามหลักที่ในหลวงท่านตรัสได้กล่าวไว้ นะจะสร้างสิ่งต่างๆที่ดีให้กับเราทุกๆคน
ชั่วชีวิตหนึ่ง ซาบซึ้งไม่รู้วันวาย ตราบชั่วดินฟ้ามาลาย
ครูมาสอนที่จังหวัดระยองประมาณครูจำพ.ศ.ไม่แน่นอนนะปี
ไม่เสื่อมคลายใจรัก
46 ถึง 47 เนี่ย ครูสอนวิชาตอนนั้นเป็นวิทยาศาสตร์กายภาพ ก็ เป็นโรงเรียนมัธยมที่ครูสอนและทำคะแนนได้สูงสุด อันนี้ก็คือความประทับใจ ของครูอันที่หนึ่งอันที่สองก็คือครูได้นำเสนอวิชา โลกสีน้ำเงินซึ่งครูคิดขึ้นเองเนี่ยได้นำเสนองานวิจัยของครุสภา ในปี 2548 เนี่ยอันนี้เป็นความประทับใจเพราะว่ากว่าจะได้ตรงนี้มา มันก็ อยากจะบอกว่ายากมากที่สุดค่ะ คือครูเนี่ยสอบบรรจุได้ที่สอง ของจังหวัดฉะเชิงเทรา แล้วครูได้โรงเรียนประจำจังหวัดเลย คือประจำอำเภอโรงเรียนใหญ่มาก ขณะที่คนสอบได้ที่หนึ่งเนี่ยเขาลำบากมาก เขาต้องผ่านถนนลูกรังไป 30 กิโล ก็เลยมีเสียงตัดพ้อเหมือนกันว่าเขาได้ที่หนึ่ง แต่คนได้ที่สองเนี่ย แบบกับโชคดีกว่าเยอะ แล้วครูก็สอนในวิชาวิทยาศาสตร์กายภาพสมัยก่อนมาเรื่อยๆ แล้วก็บรรจุแค่เพียง2 ปีกว่า ครูก็ได้ย้ายกลับไปอยู่ที่กรุงเทพ ที่เป็นบ้านเกิด เพราะว่าพ่อป่วย อยู่ที่กรุงเทพ 12 ปี ก็ย้ายกลับมาตามสามีมาที่ระยอง นะก็ได้ไปอยู่โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติศรีนครินทร์ระยอง ก็ได้ทำผลงานที่นั่น ได้ทำอาจารย์3ที่นั่น แล้วครูก็ย้ายกลับมาที่โรงเรียนระยองวิทยาคม ก็ได้เป็นอาจารย์3รุ่นแรกเลยของโรงเรียน Rayongwit คม ซึ่งเป็นการทำผลงานแบบเชิงประจักษ์ ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จมากในความอดทนที่ครูมุ่งมั่นทำใน ครั้งนั้นมา เพราะมันต้องเสนอผลงานเป็นประวัติเรียบเรียงมาเรื่อยๆ โดยใช้ความอดทนในการทำงาน ทำให้ครู ประสบผลสำเร็จในการเป็นอาจารย์3ตั้งแต่ปี 2548 ซึ่งตอนนั้น มีแค่เพียง2คนเท่านั้นในโรงเรียนระยองวิทยาคมที่ได้ผลงานอันนี้ และรุ่นน้องก็ตามมาเรื่อยๆค่ะ สิ่งที่อยากจะฝากกับน้องๆก็คือ คุณสมบัติข้อแรก ของชีวิตครูเนี่ยก็คือ ในเรื่องของความอดทน ครูถือว่าเป็นหัวใจสำคัญมาก ในการผ่านอาจารย์3มาเนี่ยครูต้องใช้ความอดทนมาก ในการทำผลงาน แล้วที่สำคัญที่สุดคือครูเป็นแม่ ครูมีลูกถึง3คน เพราะฉะนั้นครูต้องอดทนเลี้ยงลูก ทุกอย่างทั้งทำงานด้วยทั้งทำผลงานด้วย ก็ ข้อแรกเลยที่หนูจะประสบผลสำเร็จได้ก็คือความอดทน ส่วนเรื่องอื่นๆนั้นน่ะก็คือความรับผิดชอบชั่วดี ซึ่งทุกคนรู้อยู่แล้วว่าควรจะวางตัวและทำชีวิตยังไง ก็ ทำให้ครูประสบผลสำเร็จในวันนี้ครู ชีวิตครู คือ เหมือนแผ่นดิน Rayongwit หรือแผ่นดินไทยเนี่ยตอบแทนครูมากครูมีความสุขครูมีครบทุกอย่างไม่อยากได้อะไรแล้ว ก็ ถือว่าประสบผลสำเร็จในช่วงชีวิตนี้มากที่สุดเลยค่ะ ปรัชญาตรงนี้ก็คือว่าเมื่อกี้ที่ครูเน้นมากเลยคือความอดทนใช่ไหมคะ เพราะนั้นครูถือเอาปรัชญาข้อนี้เป็นข้อแรก เราต้องทนกับทุกสิ่งทุกอย่างให้ได้ แล้วข้อที่สองก็คือครูมีความเป็นแม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยครูถือว่าความรักชนะทุกสิ่ง คือครูรักลูก รักลูกมาก คือมีลูกถึง3คน เพราะฉะนั้นเมื่อพ่อแม่เขามาฝากลูกศิษย์เนี่ย ครูจึงรักลูกศิษย์เนี่ยเหมือนลูกครูคนหนึ่ง เพราะด้วยความรักตรงนี้ครูจะรักลูกศิษย์มาก ครูให้ นักเรียนเยอะมาก ให้ความรู้ ให้ทุกอย่าง ให้คะแนนเป้าหมายอ่ะก็คือเหมือนพ่อแม่เขาส่งลูกเขามาเรียนก็อยากให้ลูก ได้รับการศึกษาที่ดีมีอนาคตที่ดี แล้วครูก็ปลูกฝังทุกอย่าง โดยเฉพาะ ที่ครูสอนเด็กมากเลย คือต้องรักชาติศาสตร์กษัตริย์ มันอาจจะ <laughs> คนอาจจะมองแล้วก็หัวเราะเนี่ย ก็คือ ถ้าไม่มีตรงนี้แล้วชีวิตมันไปต่อไม่ได้ ถ้ามีตรงนี้ครบเนี่ย ซึ่งมันมีรายละเอียดเยอะ ก็คือให้ทุกคนเนี่ยใช้ชีวิตด้วยความดีงาม ครูเชื่อเรื่องหนึ่ง ครูเป็นครูสอนวิทยาศาสตร์นะ แต่ครูเชื่อในเรื่องโลก เรื่องชาติ เรื่องภพ เรื่องวาสนามาก เชื่อในบาปบุญคุณโทษทุกอย่าง เชื่อในภพชาติในสิ่งที่เรามองไม่เห็น และสิ่งเหล่านี้ มันกลับเป็นผลดีนะ ที่ทำให้ครูประพฤติและปฏิบัติ ตามกฎของจักรวาล แล้วก็กฎของศาสนา วันสุดท้ายที่ครูจะไปจากที่นี่เนี่ย ครูจะกราบแผ่นดิน Rayongwit ด้วย แล้วก็กราบผืนแผ่นดินไทย เพราะว่าให้ครูทุกสิ่งทุกอย่าง ให้บ้านให้รถให้ทุกอย่าง ที่มีอยู่ แล้วก็ให้ความสำเร็จด้วยนะ รวมถึงความสำเร็จของครอบครัวด้วย ซึ่งเป็นความภูมิใจมาก
เกษียณอายุ บรรลุภารกิจใหญ่ ยิ่งคิดยิ่งภาคภูมิใจ ก้าวสู่วัยพักผ่อนชีวิต จากจรจำลา น้ำตาหลั่งรินไหลปรี ชั่วชีวิตนี้ ไม่มีวันลืมเลือนไป